ส่วนสิ่งที่เป็นปริศนาจริงๆเลยนะครับ คือการปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วของพระพิฆเนศในเวทีประวัติศาสตร์โลกครับ เรื่องราวในคัมภีร์ต่างๆของพระพิฆเนศยังคงเป็นที่ถกเถียงกันและก็ไม่ชัดเจนเลยครับ แต่ตัวพระองค์นั้นกลับได้รับการยกย่องและบูชาอย่างกว้างขวาง จนสามารถข้ามพ้นข้อจำกัดของนิกายและดินแดนไปได้อย่างง่ายดายครับ ทั่วโลกก็ต่างรู้จักพระพิฆเนศ มันจะเป็นหัวข้อที่น่าสนใจที่เราควรจะคุยกันสักหน่อยครับ ถึงการแพร่กระจายเรื่องราวของพระองค์ ที่ไปได้ไกลยิ่งกว่าเทพองค์ไหนในโลกจะทำได้ และใช้เวลาน้อยที่สุดในโลกด้วยครับ ประเด็นสำคัญเลยคือ ปัจจุบันนี้ยังไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัดเกี่ยวกับต้นกำเนิดของพระพิฆเนศเลยครับ หลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้นั้น ชี้ไปที่การมีอยู่ของพระพิฆเนศหลังศตวรรษที่ 4-5 ที่เล่าไปเท่านั้นครับ จึงมีความเป็นไปได้ว่า หลักฐานที่เก่าแก่กว่านั้น อาจมีอยู่ในวัฒนธรรมอื่นครับ หรือก็คือ หลักฐานสำคัญอาจจะอยู่นอก